กำลังกายพี่น้อง ขึ้นชั้นที่หนึ่ง เดินเอาค่ะ บ่ขึ้นลิฟต์ที่นี่ อืม ไปบ่ทันร้านอยู่นี่ปิดก่อน ปิดแล้วอยู่นี่ พูดแล้วออกอำเภอ ออกทางพูดแล้ว บรรยากาศดีนะนั่งพักพี่น้อง ขึ้นชั้นสองพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ข่อยบ่ขึ้นลิฟต์ข่อยออกกำลังกายพี่น้อง ออกกำลังกายวันละนิด ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วจ้า ชมวิวยามมื้อแลงเนาะค่ะ เมืองสว่างแดนดิน ที่นี่เมืองสว่างแดนดินจ้า เบิ่งขี้ฟ้าพี่น้อง ขี้ฟ้าดำทะมึนเลย จักสิตกบ่ตก